ครับผม ATV จิงโจ้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ The Boy อีกแล้วนะครับผม
บอยอีกแล้วบอยอีกแล้วบอย ATV
เรียกว่าตอนนี้klion เปิดตัวเยอะมาก
เยอะ
และเราก็รีวิวเหนื่อยมากเหมือนกัน
ทำไม่ทันเลย
ทำไม่ทันครับ แล้วก็เวลาเที่ยวก็ไม่ทันด้วยเหมือนกัน
ไม่ทันมาดิมารัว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 
ดูเลยเพราะว่าเวลาเที่ยวเราเยอะกว่ารีวิว
ดิ
ครับผม
เวลาเที่ยวมากกว่าเวลาทำงานปะโถเอ้ย
ถูก อย่าชวนเยอะดิ
อ่ะ มาตอนนี้เราอยู่กับเจ้าตัวใหม่ ATV 230cc นะครับมันคือเจ้า
Recon 230 ตัวนี้นี่เองนะครับผม
230 นะครับ
ซึ่งเปิดตัวล่าสุดแล้วนะครับสำหรับจริงๆเป็นโฉมปี 25 นะ แต่เขาวางขาย 24 เลยใจร้อนอยากให้พี่บอยกับโจ้ขายไง
24เลย ได้ขายนะครับผม
<laughs> ครับผมก็เลยเปิดตัวมานะครับ มีสีอะไรบ้างพี่บอยบอกหน่อยครับพี่
มีสีดำสีดำนะครับ
สีดำตัวนี้ สีดำจะสังเกตว่าสติ๊กเกอร์จะเป็นสีแดงพี่
สีแดงสังเกตติ๊กเกอร์เนาะ
แต่ตัวสีเทา
สีเทา
ก็จะเป็นสีฟ้า
สีฟ้า
สีเขียวทหารก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
สีฟ้าเหมือนกัน
เป็นเกล็ดเลยเหรอ
เป็นเกล็ดเลยสีเทาเนี่ยเทาพอเจอแสงนะครับตัวสีนี้
นี่ พอเจอแดดแล้วเป็นเกล็ดเลย ขึ้นเงาเลย
นะครับเดี๋ยวมาเจาะลึกกันเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ
เครื่องยนต์ครับผม ตัวนี้เป็นอะไรพี่
เอาเป็นเครื่องยนต์แบบสูบนอนนะครับ
สูบนอนเนาะ สูบนอนนะครับ
1สูบ2วาล์วนะครับผม
2 วาล์ว CVT เกียร์ CVT สาย
สายพานครับเป็นสายพาน CVT นะครับเครื่อง 3 CVT แล้วก็ทดออกโซ่ด้านหลังนะครับจากน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์
ครับผม ครับ เลเตอร์สูญญากาศ
นะครับผมอากาศ
นะ
จุดเด่นของเขามาดู
นี่อยากให้ดูให้ดูนี่ให้ดูนี่ให้ดูนี่
นะครับตรงนี้นะครับ นี่เกียร์คอเกียร์อยู่ที่คอนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้
ดูนี่เหรอ
นะครับยังไม่ใช่มันคอคนนี่มันคอรถนะครับ เกียร์ตรงนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับข้อแรกนะครับ2ต่อมาเรื่องของ
ครับ ครับผม
body ที่ค่อนข้างใหญ่
ใหญ่ผมนั่งให้ดูพี่
ใหญ่มากโจนั่งดูหน่อย
ผมสูง176หนัก80อ่ะเนี่ย
เวลาขับตรงนี้ปีกมันจะเหมือนมันเหมือนมีปีกเหมือนปลากระเบนเมื่อกี้มองเหมือนปลากระเบนนะใหญ่มาก
อ๋อ ครับผมครับผมเป็นกระเบน
เห็นไหมค่อนข้างใหญ่เลยนะครับสำหรับตัวนี้
มีทับทิม ครับผมตัวนี้หน้าจอสวยมากเลยนะเปิดมาเป็นklion
นะครับ หน้าจอสวย
เลยเรามาดู
เป็นของเขาเลยนะครับเปิดปุ๊บเป็น
ของเขาเลยเป็น signature เขาเลย
signature ของเขาเลย
ตื้อดืนนะครับผม
นะครับ
นี่เห็นไหมครับขึ้น klion ด้วยเห็นไหมครับมี
แล้ว ก็
audio บอกมีตำแหน่งครบทุกอย่าง
ถังน้ำมัน
เกียร์ถังมัน5ลิตร
ถังมา5 ลิตรเนาะ
5ลิตรครับแก๊สโซลีนนะครับผม
แก๊สโซฮอล์95 นะครับ
95 ครับผม
มัดวัดแบบนี้เลยแบบวัดรอบไฟฟ้าแบบ
ใช่ไฟฟ้าเลย
รถสปอร์ตเลยนะขึ้นวับฟับฟับฟับ
ดู หรูหรา
ดูหรูหรา
หรูหรามากนะครับผม
ดูหราอลังการ
แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเขาครับมีที่ชาร์จ
ก็มี USB ให้ USB ติดรถมาให้เลย
USB ให้นะครับ 12 โวลต์นะครับพี่ใช่ไหมพี่
นะครับ ใช่ 2 พอร์ตมาให้
2 พอร์ตเนาะ 2 พอร์ตนะครับ
แล้วเนี่ยดูดิคือโค้งเว้าส่วนเว้าส่วนอะไรของเขาว่ามันเข้ารูปหมดเลยแม้แต่กุญแจก็เข้ารูป
อือฮึ มันดู curve
มันดู curve มันมี curve ของเขาเนาะ
มันมี curve มันมี curve
มันดูเข้ารูปไหนมันดูมีมิติของเขาเห็นไหม
สำหรับเจ้า Recon นะครับผม
มีทับทิมข้างให้
เดี๋ยวเปิดไฟดูพี่บอยเปิดไฟดูนี่
มองด้านข้าง นี่คือไฟ daylight เนาะ
เดี๋ยวแล้วตรงนี้
มี daylight ให้
แล้วก็เป็นไฟสูงอย่างนี้นี่อย่างนี้ครับผม
มีไฟหน้าไฟสูงให้นะครับมีไฟ
ใช่ใช่
daylight ให้ เพื่อกันชนโคตรใหญ่เลยอะ
ใหญ่ใหญ่ดูดีมากนะ
กันชนใหญ่นะตัวนี้
วิ่งเหล็กหนา เหล็กหนาช่วงล่างเป็นไงพี่โช้คเห็นปรับปีหลบได้เจ็ดระดับเลยไม่ใช่เหรอ
ช่วงล่างดีโช้คช่วงล่างดีเลย ปรับตัว 7ระดับครับผม
7 ระดับครับผม
อัด หัวอัดจระบีมีให้ครบหมดนะครับผม
มีครบ ทุกฟังก์ชันครับผม
ตรงนี้ดี
ขันชากันส่งนะครับลุยได้แล้วพี่นะ
เป็นแบบปีกนกอิสระนะครับ
เรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นได้ไหมอะสำหรับราคาที่เขาเปิดตัวตอนนี้บอกราคาเลยดีกว่าผมว่า
บอกราคาเลยราคาอยู่ที่
เนาะ จริงๆ 78,000 นะ
ใช่
ราคาเขาจริงๆอะ 78,900 ใช่ไหมตอนนี้เปิดตัวแค่
ใช่ครับ
69,900 บาทโหถือว่าถูกมากนะพี่
69,900 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เปิดตัวถูกแล้วสำหรับ
ถ้ารถระดับนี้นะถือว่าถูกนะครับ
ATV ในคลาสนี้นะใช่ คลาส body ใหญ่นะครับนั่ง 2คนได้สบาย
ใช่ครับผม ครับผมลากพ่วงได้อ่ะเดี๋ยวดูสีดำกันบ้างพี่มา
ครับ
จะได้เห็นกันครบทุกสีครับผม
ล้อวงล้อเป็นขนาด10 นิ้วมาให้นะครับเป็นล้อแม็กอลลอยมาให้นะครับเพื่อนๆนะครับ
10 นิ้วครับผม ครับผม อลูมิเนียมอลลอย10
สายพาน CPT นะครับ
นิ้ว ด้านหลังเป็น monoshock นะครับผมปรับได้กี่ระดับนะพี่บอย
โมโช 7 เหมือนกันครับ
7เหมือนกันนะลองขยับให้ดูหน่อยพี่
นี่หนึบนะปล่อยฟืบดูดิ
ซับดีซับดี
ดูซับดิ
งอครับผม
เนี่ยโคตรดีเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเวลาคุณลงเหมือนรถวิบากอ่ะฟึบมันจะแบบซับไว้ไม่ให้
ครับผม
กระแทกขึ้นได้ไวขึ้นนะครับ
อันนี้คือวัสดุที่เขาให้มาดี
ดีค่อนข้างหัวบอลจอยมีให้
ครับผม ครับ
นะครับ
ช่วงล่างเป็นไงบ้างพี่บอยเพาเป็นไงเพาไหมลมดำด้วยนะ
กำลังดี เฮ้ยเผานี่เขาลมชุบแข็งมาให้ด้วยเห็นป่ะ
ลมชุบแข็งหมายความว่า
ก็คือเหมือนกับไปชุบแข็งอ่ะให้เหล็กมันแข็งขึ้นแข็งตัวขึ้นไม่ให้บิดงอได้ง่าย
อ๋อ ครับ
นะครับถ้ารุ่นเก่าๆจะเป็นสีขาวนะสีเงินอ่ะอันนี้มีการชุบมาให้แข็งขึ้นนะครับนี่โดดได้เลย
อ๋อ ครับ
โดดได้เลยไม่คดไม่งอ
ในขณะเดียวกันก็เคลือบให้มันแบบว่าไม่นี่ด้วย
ใช่พ่นสีดำมาเคลือบสีมาโซ่ขนาดใหญ่
เคลือบสีไปด้วย 520 ครับดิสเบรกหน้าหลัง
520 มาให้นะครับ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ
ครับผมขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ
นะ ก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของไฟท้ายนะครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดู
ไฟท้ายนะครับที่เขาฝังอยู่ใน
เดี๋ยวเปิดดู
body เลยนะครับ
เห็นยังเห็นยังเดี๋ยว
ทีนี้พอเปิดฝังอยู่ใน body ปุ๊บเนี่ยทำให้การมองเห็นแต่ไกลเนี่ยมันเห็นชัดขึ้น
เห็นไหมเปิดไฟเลี้ยวให้ดูครับพี่
นะครับ เห็นไหมมันเหมือนรถพวกรถตัวใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ใช่
พวกตัว big body นะครับ
มันเห็นชัด
มันจะมีฝังเห็นชัดนะครับแล้วเป็น
ฝัง
LED ทั้งหมดด้วย
ครับผม
นะครับเนี่ยครับนี่คือจุดเด่นของเจ้า
จุดเด่นของเขา
Recon
รีคอน
23230เลย
ครับผมมาดูสีเทากันบ้างไหมมา
นะครับผม สีเทาก็สวยนะครับมีพนักพิงหลังให้นะครับ
สีเทา ถือว่าสวยสวย ใช่
แล้วตัวเบาะนะครับตัวเบาะให้เป็นหนัง
เป็น klion เลยนะดูปัก
สกรีนเป็น klion เนี่ยปักเป็น klion มาเลยนะปักมาเลยนะ
เฮ้ยเขาปัก เคเลออนดูใต้เบาะกันบ้างนี่มีเครื่องมืออยู่นี่นะครับผมแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 9 แอมป์เหมือนเดิมนะครับผม standard รถ ATV class นี้
มือ 2 โวลต์ ใช่ครับหาซื้อได้ ตามร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปนะครับไม่ได้ดูแลรักษาอะไรก็ไม่ได้ยุ่งยาก
ได้ เฮ้ยแต่รถผมรู้สึกมันกว้างอ่ะพี่บอย
มันกว้างแล้วดูดิเขามีมิติดู
กว้างนะ เนี่ย
curve ใหญ่เลยแหละแล้วเบาะเป็น2ตอนเห็นไหมทำผู้ซ้อนกับผู้นั่งเห็นไหม
ใหญ่นะ ใช่ใช่ แยกครับผม
นะ เขาออกแบบมาดีนะกับเจ้า Recon คันนี้
ดี นั่งให้ดูอีกทีไหมพี่บอยนั่งซ้อนหน่อย
นั่งซ้อนกันมาเดี๋ยวดูให้ดีนั่งซ้อนทีว่าเป็นยังไง
นั่งซ้อนให้ดูหน่อย มา คันนี้ก็ได้คันนี้ก็ได้
โต้ขับก็ได้ผมนั่งซ้อนนะครับ
นะ ร้อนจริงๆนะครับผมแต่ก็ต้องทำนะครับ
เห็นไหม
<laughs> มา
นั่งสบาย
สบายมากสองคนโอ้ยร้อนตูด
อุ้ยร้อน ร้อน
นั่งได้ประมาณ
นั่งสบายน้ำหนักได้สบายเลย
200 โลได้เนาะพี่ได้ 200โลได้ลากพ่วงได้อีก
ได้ครับ แต่พวกนี้อีกเขาเขียนไว้ที่200
ครับ
ฟาโลในการบรรทุกนะครับผม
ใช่ครับ และที่แน่ๆคือ CC เขาสูงมากนะ
ซี
ให้มาสูงมากนะสำหรับราคาแค่นี้นะ
ตัวนี้ราคาแค่นี้นะผมว่าคุ้มค่า
ใช่จะแรงไปไหนเนี่ย
แรงไปไหนก็มีที่ล็อกเบรกให้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาดิสเบรกหน้าและหลัง
นี่เบรกหน้าและหลังครับผม
นะครับล็อกเบรกได้นะครับตรงนี้มีที่ล็อกเบรกนะครับ
ครับ ก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าสนใจก็สอบถามพี่บอยกับพี่น้องจิงโจ้ได้นะครับผมมีครบทุกสีนะพร้อมส่งนะพี่
ประตูแล้ว พี่โจได้ นะครับ พร้อมส่งแต่ก็ต้องรีบนิดนึงครับเพราะว่า
ครับผม จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วราคานี้
ได้ข่าวว่าเขาจะขึ้นราคาแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้คือช่วงเปิดตัวใช่
เป็นราคาเปิดตัวราคาโปรโมชั่นนะครับเราจะเอา
เปิดตัวถ้าหมดรอบนี้ก็คือว่าน่าจะเดี๋ยวมันอัปเดตให้ทีแล้วกัน
ใช่ครับ
ว่าแล้วเขาจะขายราคาไหนนะครับผม
นะครับส่วนจริงเจ้า Recon
รีคอน230นะครับราคาทีพี่บอย
230 นะครับ 69,900 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับช่วงนี้
900 บาทครับผม จะส่งต่างจังหวัดได้
เก็บไปทางได้
เดินทางได้นะครับผมก็แล้วแต่จะชอบแล้วกันนะครับมีสีเขียว
นะครับผม
สีเทาแล้วก็สีดำนะครับผม
เทา ดำ นะครับผม
ครับผม
โอเค
การรับประกันครับพี่ก็รับประกันเครื่องยนต์เหมือน1ปีเหมือนเดิม
มีหนึ่งเป้เหมือนเดิมนะครับ
มี part service อะไรบริการครบ
ครับ
ทุกฟังก์ชันนะครับผมมีทีมงานให้ปรึกษา
แบตเตอรี่ ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะผมกับพี่บอยปรึกษาได้อยู่แล้วเบื้องต้น
ได้เลยไม่มีปัญหา
ถ้าเคสหนักๆก็ส่งเข้าโรงงานได้เลย
ใช่ครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องของออนไลน์นะครับผม
ยินดีนะครับ ครับผมเคลมไวเคลมเร็ว
เกมไวเกมเร็วนะครับผม
ครับผมสำหรับ klion นะครับผมถ้าสนใจก็สอบถามจิงโจ้กับเดอะบอยได้เหมือนเดิมนะครับยินดีบริการนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมีรุ่นไหนมารุ่นไหนใหม่มาปุ๊บเราจะรีบนำเสนอให้ลูกค้าดูเลย
ใช่ครับ
จะได้อัปเดตตลอดเวลา
ใช่ครับจะอัปเดตเรื่อง
นะครับผมเพราะว่าเราเที่ยวบ่อยมาก
ไอ้รถ ATV เที่ยวบ่อยมากเที่ยวเก่งมากนะครับ
เราไม่มีเวลา <laughs> เพราะเราไม่มีเวลามารีวิวจริงๆแต่อยากนำเสนอให้เพื่อนๆเห็นแหละว่ารุ่นใหม่ๆ
ให้ถึงก่อนว่าตอนนี้มันมาแล้วเนอะมาละมันมาละมันมีมาละจะได้เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆตัดสินใจในการเลือกใช้รถ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ATV นะครับกับเงินที่จะเสียไปคุ้มไหมนะครับ
สำหรับรุ่นนี้ลองดูไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกัน
รุ่นนี้ แม่งคุ้มจริงโอ้ไม่แพงดูดิคันเบิ่มเลยอะ
นะครับ คุ้มไม่แพงไม่แพงไม่แพง ใช่
คันโคตรใหญ่อะตัวจริงใหญ่มากนะเพื่อนๆผมบอกเลยใหญ่จริง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
อยากเห็นตัวจริงใหญ่ ใหญ่มากปีกใหญ่มาก
เนี่ยอย่างเงี้ยใหญ่นะ
ใหญ่
ใหญ่มันดูกว้างอ่ะปลากระเบนอย่างที่พี่บอกอะเหมือนปลากระเบน
ใหญ่เลยแหละ โอ้ หน้าเหมือนกระเบนเลยถ้าขับอาจจะเห็นเลยเหมือนกระเบนแล้วที่ฝรั่งมาลองอะนะ
คิดได้ไงวะ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เบาะนั่งก็สบายเบาะนั่งก็ดี
แล้วก็มี serial number ให้นะครับเหมือนรถยนต์เห็นไหมนี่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 มีเพจ
อ๋อมีเส้นอำเภอเพจผลิตให้ด้วย
มีเพจให้ด้วยนะครับผมไม่ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้ คุ้ม
คุ้มพูดคำเดียวว่าคุ้ม
เกินค่าราคาไม่แพง
คุ้มเกินคุ้มสมราคาครับโอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจ้า
ครับ ครับผม
รีคอน
รีคอนนะครับผมฝากติดตามช่อง
230 อย่าลืมนะครับ
ATV จิงโจ้กับพี่เดอะบอยด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ TikTok มีคนดูอยู่หรือเปล่าครับ
อ้าว TikTok ลืมไปเลย
อ้าวเหรอ
<laughs> มีคนดูกี่คน
อ๋อมีดู12คนเหรอ